สวัสดีค่ะทุกคน เรานะคะได้รับมอบหมายจากอาจารย์ ให้ทำรายงานเรื่องภาวะผู้นำและการจัดการค่ะ ซึ่งโดยผลการโหวตจากพวกเราทุกคนนะคะ สรุปว่าเราจะทำรายงานเรื่องภาวะผู้นำและการจัดการของอองซานซูจีนะคะ เราอยากให้เพื่อนๆนะคะ เสนอว่าตัวเองมีความถนัดด้านไหน เพื่อที่จะช่วยงานเพื่อนในกลุ่มได้นะคะ
เราขอหาประวัติได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
งั้นเราทำด้วย โอเค เดี๋ยวเราทำกับกัญญาปิงนะ
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปหางานวิจัยที่เกี่ยวข้อง
นี่เดี๋ยวเราหาช่วย
พอดีเราถนัดเรื่องการทำสไลด์นำเสนออ่ะเดี๋ยวเราเปิด Canva ให้นะ เดี๋ยวจะเลือก template มาให้ด้วย โอเคไหม
ได้งั้นเดี๋ยวเราช่วยกุลนิษฐ์ทำ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ งั้นทุกคนเริ่มดำเนินงานของตนเองได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ สิบ จะมานำเสนอภาวะผู้นำและการจัดการของอองซานซูจีค่ะ โดยเนื้อหาส่วนแรกนะคะ ก็คือหลักการและเหตุผลค่ะ การทำงานภายในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันในการเรียน หรือการทำงานภายในองค์กรนะคะล้วนมีเป้าหมายเดียวกันคือผลลัพธ์ที่ดีและมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งต้องมีการร่วมมือของสมาชิก และมีผู้นำที่ดีเป็นสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนองค์กรไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ค่ะ ภาวะผู้นำและการจัดการจึงเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในการทำงาน ดังนั้นเพื่อให้ทุกคนมีความรู้และทักษะความเป็นผู้นำที่ดี สามารถวางแผนและจัดงานงานตามแผนที่วางไว้ได้ จึงต้องมีการศึกษาและเรียนรู้ภาวะผู้นำและการจัดการ ซึ่งบุคคลตัวอย่างที่มีคุณสมบัติดังนี้นะคะ ก็คืออองซานซูจีค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำในการเรียกร้องประชาธิปไตยและการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในประเทศเมียนมา จึงมีการดำเนินการศึกษาชีวประวัติ แนวคิดในการดำเนินงาน และการจัดการที่องซานซูจีนำไปใช้กับตนเองและองค์กร เพื่อให้ผู้ศึกษาสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้กับตนเองและองค์กรให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาภาวะผู้นำขององซานซูจี สอง เพื่อศึกษาการทำงานด้านการจัดการองค์การขององซานซูจีค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง ได้รับความรู้เกี่ยวกับลักษณะการปฏิบัติงานในฐานะผู้นำขององซานซูจี เพื่อนำมาปรับใช้ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง ได้เรียนรู้การจัดการองค์กรขององซานซูจี เพื่อนำมาใช้เป็นตัวอย่างและประยุกต์ใช้ให้เกิดการพัฒนาภายในองค์กรที่สังกัด
ประวัติขององซานซูจีนะคะ ด้านประวัติส่วนตัวและครอบครัวค่ะ องซานซูจีนะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ค่ะ องซานซูจีนะคะ เป็นบุตรสาวคนสุดท้องของนายพลองซาน และนางดอคินจีค่ะ องซานซูจีนะคะ สมรสเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า กับนายไมเคิลอลิสค่ะ และมีบุตรชายคนแรกนะคะ คือนายอเล็กซานเดอร์ และมีบุตรชายคนที่สองคือนายคิมค่ะ ถัดไปนะคะเป็นประวัติด้านการศึกษาค่ะ อองซานซูจีศึกษาในระดับมัธยมศึกษาที่ประเทศอินเดีย ต่อมานะคะศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ที่เซนต์คอลเลจมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดค่ะ ต่อมานะคะศึกษาในระดับปริญญาเอกที่ London School of Oriental and American Studies ณ กรุงลอนดอนค่ะ ถัดไปนะคะเป็นประวัติการทำงานและการทำงานวิจัยค่ะ อองซานซูจีนะคะเข้าทำงานเป็นนักวิชานักวิจัยในกระทรวงต่างประเทศรัฐบาลภูฏานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะคะ อองซานซูจีทำงานเขียนและงานวิจัยเกี่ยวกับชีวประวัติของบิดา และงานวิจัยด้านหิมาลัยศึกษาค่ะ ถัดมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ อองซานซูจีทำวิจัยเกี่ยวกับบทบาทของนายพลอองซานที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ และได้รับทุนให้ไปทำวิจัยที่ Indian Institute of Advanced Studies ค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ อองซานซูจีทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับวรรณคดีพม่าค่ะ และได้เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองของประเทศเมียนมาเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ จากนั้นนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ อองซานซูจีได้เข้าร่วมจัดตั้งพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย และดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นประวัติองค์กรนะคะ องค์กรสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย เป็นพรรคสนับสนุนการเคลื่อนไหวแบบไม่มีความรุนแรงสู่ประชาธิปไตยหลายพรรคแบบแตกย่อยในเมียนมาค่ะ โดยจะสนับสนุนสิทธิมนุษยชนรวมถึงเสรีภาพในการพูดในวงกว้าง โดยยึดหลักนิติธรรมและการปรองดองแห่งชาติ มีนกยูงเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นของเมียนมาและนำเสนอหลายครั้งในธงราชาธิปไตยเมียนมารวมถึงสัญลักษณ์ชาตินิยมอื่นๆในประเทศ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยที่ยาวนานหลายทศวรรษกับเผด็จการทหาร สัญลักษณ์พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยถูกนำมาใช้จากธงสมาพันธ์นักศึกษาเมียนมาค่ะ ค่ะ ประวัติประวัติองค์กรสันนิสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยนะคะ เริ่มต้นที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ก่อตั้ง ก่อตั้งขึ้นในวันนี้นะคะ โดยเกิดขึ้นหลังจากการจลาจล แปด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  โดยมีองซานซูจีนะคะ เป็นประธานพรรคค่ะ จากนั้นนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ ชนะเสียงข้างมากในรัฐสภานะคะ แต่ว่าเอ่อรัฐบาลทหารไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งต่อมาในพฤษเอ่อในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ เอ่อถูกรัฐบาลประหารนะคะ ประกาศว่าผิดกฎหมายหลังจากที่ปฏิเสธที่จะลงทะเบียนสำหรับการเลือกตั้งค่ะ ต่อมาในปีต่อมานะคะ ก็คือ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ประกาศความตั้งใจที่จะเป็นพรรคการเมืองเพื่อแข่งขันการเลือกตั้งในอนาคตค่ะ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ คณะกรรมการเลือกตั้งสภาสหภาพแรงงานนะคะ อนุมัติใบสมัครสำหรับการลงทะเบียนเลือกตั้งค่ะ ซึ่งต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ชนะการเลือกตั้ง สี่สิบสาม ที่นั่งจาก สี่สิบสี่ ที่นั่งค่ะ โดย ท้ายที่สุดนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ได้เป็นหัวหน้ารัฐบาลนะคะ ก่อนที่จะโดนรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะ ผลการศึกษาวิเคราะห์ ผลการศึกษาวิเคราะห์ด้านภาวะผู้นำ นางอองซานซูจีได้แสดงถึงภาวะความเป็นผู้นำจากเหตุการณ์เป็นประธานจัดตั้งองค์กรสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย สนับสนุนการเคลื่อนไหวแบบไม่มีความรุนแรง สู่ประชาธิปไตยหลายพรรคแบบแตกย่อยในพม่า และพรรคยังสนับสนุนสิทธิมนุษยชน รวมถึงเสรีภาพในการพูดในวงกว้าง หลักนิติธรรมและการปรองดองแห่งชาติค่ะ ผลการศึกษาวิเคราะห์ด้านการจัดการองค์กรนะคะ อองซานซูจีมีความสามารถในการจัดการองค์กรเป็นอย่างดี จนทำให้พรรคได้รับชัยชนะอย่างล้นหลามในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม และด้วยความสามารถและอุดมการณ์ที่แน่วแน่ ทำให้เธอได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพค่ะ ผลการศึกษาวิเคราะห์ด้านการจัดการความขัดแย้งนะคะ อองซานซูจียึดแนวทางในการต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยด้วยหลักอหิงสาหรือแนวสันติวิธีที่ปราศจากความรุนแรง ไม่ใช้อาวุธในการต่อสู้ แต่ใช้การเจรจา การไกล่เกลี่ย การประนีประนอมโดยการกระทำดังกล่าวนะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าปราศจากขันติ ขันติจึงเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่เป็นเหตุนำไปสู่การสร้างเครื่องมือ วิธีการ และกระบวนการจัดการกับความขัดแย้งอย่างสันติ แก่ตนเองและสังคมรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะ ผลการศึกษาวิเคราะห์ด้านการจัดการตนเอง อองซานซูจีมีความสามารถในด้านการจัดการและควบคุมความคิดของตนเอง จะเห็นได้จากเหตุการณ์ที่รัฐบาลทหารพม่าได้ทำการกดดันโดยใช้วิธีกักบริเวณอองซานซูจีไว้ในบ้านพัก เพื่อให้ยุติบทบาททางการเมือง อองซานซูจีเรียนรู้ที่จะรอคอย ยับยั้งความคิดก่อนที่จะตัดสินใจกระทำอันใด ทำให้อองซานซูจีมีสติ รอบคอบ คิดอย่างมีหลักการ รอคอยโอกาสที่เหมาะสมได้ค่ะ ผลการศึกษาวิเคราะห์ด้านการสื่อสารนะคะ วาทะของอองซานซูจีมีหน้าที่ในการสร้างสันติประชาธิปไตยคือ ในฐานะที่เป็นหน้าต่างสู่สังคมพม่า เพื่อบอกเล่าข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความไม่เป็นธรรม อันเนื่องมาจากความไม่มีประชาธิปไตยภายในประเทศ และความเป็นอยู่สังคมและวัฒนธรรมของประชาชนชาวพม่า โดยอองซานซูจีได้ปรับวาทะให้เข้ากับกลุ่มผู้ฟัง ซึ่งแบ่งออกเป็น ซึ่งแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม ได้แก่ พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชน นิสิตและนักศึกษา ประชาชนและชนกลุ่มน้อยที่อาศัยอยู่ในประเทศพม่า ทหารและข้าราชการ และประชาคมโลก ซึ่งล้วนเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนประชาธิปไตยค่ะ
ค่ะและหัวข้อถัดไปนะคะ เป็นการอภิปรายผลการศึกษา อภิปรายผลการศึกษาด้านภาวะผู้นำ อองซานซูจี เป็นประธานจัดตั้งองค์กรสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย ที่มีการสนับสนุนสิทธิมนุษยชาติ และพรรคการเมืองก็สามารถชนะเลือกตั้งได้ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของชยาดาเข็มเพชร เรื่องผู้นำเชิงจิตวิญญาณแบบนางอองซานซูจี โดยแสดงถึงการเป็นผู้นำเชิงจิตวิญญาณในการนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จของเป้าหมาย อภิปรายผลการศึกษาด้านการจัดการองค์กร อองซานซูจีมีการจัดการพรรคการเมืองของตนเองเป็นอย่างดี ทำให้สามารถชนะการเลือกตั้งได้ ซึ่งสอดคล้องกับกระบวนการจัดการองค์กรที่มีการจัดแผนกงาน กำหนดโครงสร้างความสัมพันธ์ และการบังคับบัญชา และการมอบหมายงาน ทำให้องค์กรนั้นบรรลุเป้าหมายได้ อภิปรายผลการศึกษาด้านการจัดการความขัดแย้ง อองซานซูจีได้ใช้หลักอหิงสา คือการเจรจาไกล่เกลี่ย ประนีประนอม และใช้หลักขันติ คือ ตีติกขา ทิติขันติ อธิวาทขันติ เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย ซึ่งสอดคล้องกับการจัดการความขัดแย้งในลักษณะการประนีประนอม หรือสุนัขจิ้งจอกที่หลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง และเลือกที่จะอดอาหารประท้วง และยอมเสียผลประโยชน์หลายด้านเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง อภิปรายผลการศึกษาด้านการจัดการตนเอง อองซานซูจีโดนรัฐบาลทหารกักบริเวณ และลดรอนสิทธิขั้นพื้นฐาน แต่สามารถรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างมีสติและรอบคอบ ซึ่งตรงกับ Bandura เอ โอ บี ซี Model ที่เป็นแนวคิดจากทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม ซึ่งอธิบายว่าถึงแม้บุคคลจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อม กระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมต่างๆขึ้น ก็ตามบุคคลก็มีความสามารถทางสติปัญญาที่จะสร้างพฤติกรรมขึ้นมาเองได้ โดยสังเกตการกระทำของผู้อื่นและเลียนแบบพฤติกรรมที่ได้บันทึกไว้ในสมองนั้นออกมา เมื่อมีเงื่อนไขหรือแรงจูงใจที่เหมาะสมเกิดขึ้น ก็จะแสดงพฤติกรรมที่ได้บันทึกไว้ในสมองนั้นออกมา อภิปรายผลการศึกษาด้านการจัดการสื่อสาร อองซานซูจีเป็นผู้มีวาทศิลป์ในการสื่อสาร รู้จักปรับและเลือกใช้ภาษาให้เหมาะสมกับกลุ่มผู้ฟัง และโอกาส สามารถทำให้ผู้ฟังเข้าใจในสารที่ต้องการจะสื่อได้โดยใช้สิ่งจูงใจ ซึ่งตรงกับหลักภาวะผู้นำที่มีการสื่อสารที่ดีคือ ชัดเจน กระชับ ตรงประเด็น ถูกต้อง ครบถ้วน และสุภาพ
หัวข้อต่อไปจะเป็นการสรุปผลการศึกษานะคะ สามารถสรุปผลการศึกษาตามวัตถุประสงค์ได้ดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งเพื่อศึกษาภาวะผู้นำของอองซานซูจี พบว่าอองซานซูจีมีทักษะความเป็นผู้นำที่กล้าหาญในการเคลื่อนไหวทางการเมือง เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย มีทักษะการสื่อสารที่ดีในการกล่าวปราศรัยต่อประชาชนเป็นจำนวนมาก มีความสามารถในการตัดสินใจที่ถูกต้อง และคำนึงถึงบุคคลหลายส่วนที่เป็นผู้ตาม มีความฉลาดทางอารมณ์และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นค่ะ วัตถุประสงค์ข้อที่สองคือเพื่อศึกษาการทำงานด้านการจัดการขององค์กรของอองซานซูจี อองซานซูจีมีการจัดการองค์กรเพื่อให้ให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการกำหนดเป้าหมายขององค์กรอย่างชัดเจน นั่นคือการเรียกร้องประชาธิปไตยให้แก่ประชาชนในประเทศเมียนมา จากนั้นจึงวางแผนและปฏิบัติงานร่วมกับคนในองค์กร จนกระทั่งสามารถนำพาองค์กรประสบผลสำเร็จ โดยการเป็นพรรคที่มีคะแนนเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งทางในรัฐสภา และการเลือกตั้งทั่วไปของประเทศเมียนมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ
ค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะคือข้อเสนอแนะ ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์คือได้รับความรู้เกี่ยวกับภาวะการเป็นผู้นำด้วยการจัดการองค์กรโดยที่นำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จและใช้หลักอหิงสาในการจัดการความขัดแย้งที่เหมาะสำหรับการนำไปปรับใช้ในการทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้ที่ร่วมงานค่ะและสองนะคะข้อเสนอสำหรับข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยในครั้งต่อไปคือควรศึกษาภาวะการจัดการในด้านอื่นๆเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์รอบด้านเกี่ยวกับภาวะผู้นำของอองซานซูจีค่ะ พวกเรากลุ่มกลุ่มสิบขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆและอาจารย์มีข้อสงสัยสามารถซักถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ